คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือหมาแก่ ขอระบายความในใจเผยเอือมระอาสนธิลิ้มทองกุล ว่าผมไม่เข้าใจคนแก่คนนี้จริงๆ และผมว่าแกต้องมีสายสืบที่รู้เรื่องส่วนตัวของผมเยอะแยะไปหมด ผมยังสงสัยอยู่ ผมว่ามันเยอะแล้วสำหรับคนแก่คนนี้ เอาอย่างนี้แล้วกันพี่สนธิครับ ถ้าพี่อยากกระทืบน้อง เพราะน้องไปขวางหูขวางตาพี่นะ แม้กระทั่งวันนี้พี่ยังตามมาอีก ผมก็สนองพี่แล้วกันให้สาแก่ใจพี่ไปเลย ผมจะอ่านข้อความที่พี่โพสต์ใน Facebook พี่แล้วกัน เพื่อเพิ่มเรตติ้งให้กับพี่ โดยคุณสนธิโพสต์ว่าหมาแก่เดี้ยงหยุดทำรายการเจ็บกายและช้ำใจ นายดนัยเอกมหาสวัสดิ์กล่าวว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้าย โดยจะกลับมาเมื่ออะไรต่อมิอะไรดีขึ้น ส่วนตัวคุณดนัยนึกว่าจะจบแค่นี้ ผมยังคิดขอบคุณ แต่มีต่อว่าข่าวว่าหมาแก่หยุดจัดรายการ เพราะอาการเริ่มหนักจากอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาททำให้มีอาการเจ็บปวดมาก และอีกสาเหตุอาจเกิดจากความไม่สบายใจเรื่องของบิ๊กโจ๊กจากคดีพนันออนไลน์ ซึ่งหมาแก่และบิ๊กโจ๊กสนิทกันมากเหมือนนายกับบ่าว โดยนายดนัยหรือหมาแก่ โดยคุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์หรือหมาแก่ได้กล่าวว่าพี่บ้าหรือเปล่าพี่ โพสต์นี้พี่โพสต์เอง หรือว่าลูกน้องพี่โพสต์พี่ พี่ตั้งสตินะ พี่แก่แล้ว น้องไปขวางเท้าอะไรพี่ทำไมถึงเต้ากัน ได้ถึงขนาดนี้ ผมทนทุกอย่าง พี่จะด่าผม ผมก็ไม่เคยว่า ครั้งหนึ่งพี่กล่าวหาว่าผมเป็นโรคพาร์กินสัน ครั้งหนึ่งพี่กล่าวหาว่าผมไปรับเงินสีเทา เดือนละ 2-3 แสน ผมก็ทน ผมก็ไม่ฟ้อง มาวันนี้อะไรของพี่ ทุกครั้งที่ผมพูดถึงพี่ ผมจะบอกว่าพี่เป็นตำนานสื่อ ยกย่องเป็นครูในการทำสื่อ สร้างนวัตกรรม แต่วันนี้พี่เป็นอะไรไป เอาเถอะพี่ เอาเหอะพี่ เอาอีกพี่ เอาเลย ระหว่างพี่กับผม โดยนายดนัยท้าอย่างเอื่อมระอาว่าให้สนธิลิ้มโพสต์แบบนี้อีก